ต่อมาเรามาพูดคุยกันในหมวดที่ห้า ในเรื่องของการกันเงินนะครับ การกันเงินตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินของท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นระเบียบฉบับล่าสุดนะครับ มีผลบังคับใช้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการกันเงินนะครับ ในข้อ ห้าสิบเก้า เนี่ย กรณีที่ท้องถิ่นได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปี โดยสั่งซื้อหรือสั่งจ้างหรือการเช่าทรัพย์สิน ถ้าเห็นว่าการเบิกเงินไปชำระหนี้ผูกพันเนี่ยไม่ทันสิ้นปี ให้ผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกจ่ายในปีถัดไปได้ตามข้อผูกพัน กรณีที่ท้องถิ่นได้กันเงินค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดิน และสิ่งก่อสร้างตามวรรคหนึ่งเอาไว้แล้ว หากในภายหลังมีการบอกเลิกสัญญา ให้ท้องถิ่นดำเนินการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างใหม่ โดยนำเงินที่เหลือเป็นส่วนหนึ่งของการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างใหม่ เพื่อดำเนินงานในส่วนที่เหลือได้นะครับ เพราะฉะนั้น กรณีที่ท้องถิ่นได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีนะครับ ถ้าเห็นว่าการเบิกจ่ายไปชำระหนี้เนี่ยไม่ทัน ก็ให้ผู้บริหารอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกจ่ายในปีถัดไปได้ตามข้อผูกพันนะครับ ข้อ หกสิบ ให้วางฎีกากันเงินตามแบบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ก่อนวันสิ้นปีอย่างน้อยเนี่ยสามสิบวัน เว้นแต่มีเหตุผลสมควรนะครับ ผู้บริหารอาจพิจารณาอนุมัติให้ขยายเวลายื่นขอกันเงินได้ไม่เกินวันทำการสุดท้ายของปีนั้น ข้อ หกสิบเอ็ด ในกรณีที่มีการ มีรายจ่ายเงินรายจ่ายค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน แต่มีความเป็นจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินนั้นต่อไปอีกนะครับก็ให้ท้องถิ่นรายงานขออนุมัติกันเงินต่อสภาได้อีกไม่เกินระยะเวลาหนึ่งปีนะครับถ้าเป็นครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างเนี่ยยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยกรณีเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการกันเงินตามวรรคหนึ่งแล้วนะครับก็คือระยะเวลาหนึ่งปีแล้วเนี่ย หากท้องถิ่นยังมิได้ดำเนินการก่อหนี้ผูกพัน ให้ขออนุมัติขยายเวลาเบิกจ่ายเงินได้ไม่เกินอีกหนึ่งปีต่อสภาท้องถิ่นนะครับก็สามารถขยายต่อไปได้อีกไม่เกินหนึ่งปีนะครับ วรรคต่อมา กรณีที่ท้องถิ่นได้ก่อหนี้ผูกพันเอาไว้แล้ว ก็ให้เบิกจ่ายได้ตามข้อผูกพัน หากในภายหลังมีการบอกเลิกสัญญา ให้ท้องถิ่นดำเนินการจัดหาผู้ขายผู้รับจ้างรายใหม่ โดยนำเงินที่เหลือเป็นส่วนหนึ่งของการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่เพื่อดำเนินงานในส่วนที่เหลือได้นะครับ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการกันเงินตามวรรคหนึ่งแล้วหรือขยายเวลาเบิกจ่ายตามวรรคสองแล้วก็ตาม หากว่ายังไม่ได้ดำเนินการก่อหนี้ผูกพันหรือมีเงินเหลือจ่ายจากเงินมีเงินเหลือจ่ายจากเงินดังกล่าว ให้จำนวนเงินนั้นเป็นอันพับไปนะครับ ต่อมาในข้อหกสิบสองรายจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญ เงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่มเงินช่วยเหลือและเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน และค่าตอบแทนที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีระเบียบกฎหมาย กำหนดให้จ่ายในลักษณะเดียวกัน รวมทั้งเงินประโยชน์ตอบแทนอื่น หากเบิกเงินเนี่ยไม่ทันสิ้นปีและมีความจำเป็นจะต้องจ่ายเงินนั้นต่อไปอีกเนี่ย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติให้การเงินได้ไม่เกินหกเดือนนะครับ วรรคที่สองเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการการเงินหกเดือนแล้วเนี่ย หากยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จให้ขอขยายระยะเวลาเบิกจ่ายต่อสภาได้อีกไม่เกินหกเดือนนะครับ และเมื่อสิ้นสุดระยะเวลา ตามวรรคหนึ่งนะครับขยายตามวรรคสองแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับหรือมีเงินเหลือจ่ายจากเงินดังกล่าวก็ให้เงินจำนวนนั้นเป็นอันพับไปนะครับ ข้อหกสิบสามการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินตามหมวดนี้ให้ท้องถิ่นดำเนิน ดำเนินการนะครับก่อนสิ้นระยะเวลาที่ได้รับอนุมัติให้กันเงินนะครับนี่คือในเรื่องของการกันเงินในหมวดที่ห้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในหมวดที่หก ในเรื่องของการตรวจและการอนุมัติฎีกานะครับ การ ข้อหกสิบสี่เนี่ย ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังหรือเจ้าหน้าที่การเงินที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นผู้ตรวจฎีกา การตรวจฎีกาตามวรรคหนึ่งเนี่ยเมื่อถูกต้องในสาระสำคัญต่อไปนี้แล้ว จึงให้เสนอผู้บริหาร จึงเสนอผู้มีอำนาจเพื่ออนุมัติฎีกานะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีสาระสำคัญอะไรที่ที่ต้องตรวจสอบนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือมีลายมือชื่อของผู้เบิกเงินถูกต้องตามตัวอย่าง วงเล็บสองมีหนี้ผูกพันหรือมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงิน และถึงกำหนดหรือใกล้ที่จะถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายเงิน วงเล็บสาม มีเงินงบประมาณเพียงพอรายการถูกต้องตามงบรายจ่ายและประเภทในงบประมาณ วงเล็บสี่มีเอกสารประกอบฎีกาครบถ้วนถูกต้องนะครับ ข้อ หกสิบห้า ฎีกาหรือเอกสารประกอบฎีกาฉบับใดไม่ถูกต้องในสาระสำคัญตามข้อ หกสิบสี่ เนี่ย ให้ผู้ตรวจฎีกาแจ้งให้ผู้เบิกทราบเพื่อดำเนินการแก้ไข ถ้าผู้เบิกไม่แก้ไขให้ถูกต้องภายในสามวัน ทำการนับจากวันที่ได้รับทราบ ให้ผู้ตรวจฎีกาเนี่ยคืนฎีกานะครับ ในกรณีกรณีที่ฎีกามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญหรือจำนวนเงินที่ขอเบิกผู้ตรวจฎีกาจะแก้ไขให้ถูกต้องแล้วแจ้งให้ผู้เบิกทราบก็ได้นะครับ ข้อ หกสิบหก ฎีกาที่ตรวจถูกต้องแล้วตามข้อ หกสิบสี่ เนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานคลังหรือเจ้าหน้าที่การเงินที่ได้รับมอบหมายนำเสนอผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ที่ผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายเป็นผู้อนุมัติฎีกา ข้อ หกสิบเจ็ด การอนุมัติฎีกาจะกระทำได้เมื่อสาระสำคัญถูกต้องตามที่กำหนดเอาไว้ในข้อ หกสิบสี่ และผู้ตรวจฎีกาก็ได้ลงลายมือชื่อตรวจฎีกานั้นแล้วนะครับ ในกรณีที่ผู้อนุมัติมีเหตุผลสมควร จะอนุมัติฎีกาเป็นเงินจำนวนต่ำกว่าที่ขอเบิกก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อ หกสิบแปด การอนุมัติฎีกาเบิกเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าเช่าซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของ ในกรณีที่ไม่มีเหตุทักท้วงให้ดำเนินการให้เสร็จภายในสามวันทำการนับถัดจากวันรับฎีกา ในกรณีที่มีเหตุทักท้วงให้ดำเนินการให้เสร็จภายในสามวันทำการนะครับนับถัดจากวันที่ผู้เบิกได้แก้ไขถูกต้องแล้ว ข้อ หกสิบเก้า เมื่อผู้มีอำนาจอนุมัติในฎีกาเบิกเงินให้ท้องถิ่น บันทึกรายการเบิกเงินในระบบ อี แอล เอส นะครับถ้ามีอนุมัติแล้วนะครับ ข้อ เจ็ดสิบ เมื่อหน่วยงานที่มีงบประมาณเฉพาะการหรือหน่วยงานย่อยได้รับแจ้งรายการหนี้หรือทำรายการคำนวณเงินค่าจ้างแรงงานแล้วให้จัดแยกประเภทรายจ่ายส่งหน่วยงานคลังเพื่อตรวจสอบและนำเสนอผู้มีอำนาจอนุมัติฎีกาตามข้อ หกสิบหก เพื่อขออนุมัติจ่ายเงินตามรายการนั้นๆนะครับ